เนี่ยเห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับ มันใหญ่มากนี่ โอ้ เนี่ยเห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับ มันใหญ่มากนี่ โอ้ ใหญ่มากครับ นี่ มันเป็นน้ำนะครับ นี่ใหญ่มาก นี่ครับ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ดอกนี้ยิ่งใหญ่ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู โอ้โห นี่คือเห็ดจมูกหมูนะครับ ใหญ่มาก เป็นดอกใหญ่มากนะครับ และนี่คือเห็ดจมูกหมูนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยเห็นมานะครับ แล้วก็เต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ใครหลงป่านะครับ ไม่มีน้ำนะ ผมจะให้ดูข้างในนะครับ สามารถเห็นไหม นี่ สามารถรับประทานได้ครับ นี่ รับประทานได้ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ นี่นะ ถ้าเราหลงป่าเราสามารถเอาน้ำจากข้างในมากินได้นะครับ เห็นไหม เป็น มีเต็มทั่วไปเลยนะครับ นั่น นี่ครับ นี่คือเห็ดจมูกหมู ถ้าไปเจอในป่านะครับ หลงป่าไม่มีน้ำนะครับ เราสามารถนำน้ำจากข้างในมารับประทานได้นะครับ นี่ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ น้ำนะครับ ผมจะรับประทานให้ดู ชื่นใจ เนี่ย ไปเจอในป่านี่มันจะมีน้ำหมดเลย นี่ นี่ นี่มันจะมีน้ำทุกอันเลย อันนี้ก็อันตรายนะครับ นี่ปลวกหัวขาดเขาเรียก นี่อันตราย กัดหัวขาดคาเลยนี่ นี่เวลาเดินให้ดูดีๆ นี่พี่น้องเห็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม้นะครับ งูนะครับ นี่งูนะ และตอนนี้เราเดินมาเรามาเจอถ้ำนะครับ ผมจะพาลงไปในถ้ำให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่ในถ้ำนะครับ มันจะมีน้ำกินหรือเปล่านะครับ ผมได้ยินเสียงน้ำ ไป โอ้ อันนี้เป็นถ้ำนะครับ เราก็ไปดู ผมได้ยินเสียงน้ำ นี่ถ้ำน้ำย้อยเขาเรียก น้ำตรงนี้รับประทานได้นะครับ เราก็จะรับประทานน้ำกัน สดชื่น ถ้ำนี้สามารถหลบฝนได้นะครับ นี่นะครับ และตอนนี้ผมเดินทางมาก็ประมาณ 20 กิโลนะครับ จากบ้านมานะครับ เดินทางผจญภัยมา 20 กิโลแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไปทำอาหารกินก่อน ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วนะครับ ยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยนะครับ ก็ไปทำอาหารกินนะครับ ไป อึ๊บ และตอนนี้กำลังจะพลบค่ำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ นะ ผมก็จะพามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก่อนที่จะค่ำนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางป่านะครับ รอยต่อเขตพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ ตรงนี้เดินมาประมาณ 20 กิโลนะครับ เดินมาแต่เช้านะ ตอนนี้ก็เกือบ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ผมก็จะพัก ตอนนี้ฝนจะตกนะครับ มาดูสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ฟืนนะครับ แล้วก็ก่อไฟไว้เลยนะครับ ไฟนี่ขาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ผ้ายางนะ ผ้ายางกันฝนเปียกนะครับ ไม่ให้กองไฟเราเปียกนั่นเองนะครับ แล้วก็เต็นท์นอนนะ เต็นท์นอนของเรานะครับ ผมก็จัดทำเรียบร้อยนะ นี่ แล้วก็จะไปทำที่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำที่พักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งห้างนะครับ ไปขึ้นห้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนะครับ เดี๋ยวเราปฏิบัติตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ เสร็จก่อนเราทำเต็นท์ทำที่นอนก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นอนนะครับ เมื่อเวลาฝนตกลงมานะครับ มันจะลำบากนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ไฟ ผ้ายางนะครับ ต้องมีนะครับ แล้วก็เปล เป้นะครับ อาหารนะ อาหารก็จะเป็นข้าวสารนะครับ การผจญภัยในป่านะครับ แล้วก็หลายๆ อย่างนะครับ ที่ผมจะถ่ายทอดนะครับนะ ตอนนี้ผมอยู่กลางป่า ตอนนี้ขออนุญาตทำที่พักที่นอนก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆ ฟังเสียงจักจั่นนะครับ ตอนนี้กำลังจะค่ำ ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มกางผ้ายางแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้อยู่นะครับ รอยต่อเขตพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ ห่างจากหมู่บ้านนะครับ ห่างจากความเจริญนะครับ ก็ประมาณ 20 กิโลนะครับ เดินตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะครับ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อย 5 โมงเย็นพอดีนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เดี๋ยว น้ำนี่มันรสชาติขมขื่นจังเลย นะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆ มาผจญภัยอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมกลับจากปฏิบัติหน้าที่นะครับ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ หรือจะไม่ว่างจากภารกิจนะครับ ก็มีภารกิจต่อเนื่องนะครับ ในการเดินป่าเดินภูเขาของผมนะครับ และตอนนี้ผมกำลังพักผ่อนนะครับ ผมก็จะให้ฟังเสียงธรรมชาติไปเรื่อยๆ นะครับ เสียงธรรมชาติมันช่างเย็นหวิดหวิวนะครับ ฟังไปเรื่อยๆ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตื่นเช้ามาสิ่งที่ต้องทำคือนะครับ หุงข้าว อันนี้คือเราหุงหม้อแบบอเนกประสงค์นะครับ นี่สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว สุกแล้วนะครับ
ช่วยพาให้พบที
หลังจากตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ผมก็เดินทางกลับนะครับ ระยะทาง 20 กิโลเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูนะครับ ก็ผจญภัยครั้งนี้ฝนตกนะครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ได้ 1 คืนนะครับ 2 วันนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะ ก็ดูนะครับบรรยากาศ ฮึบ อุ๊ย สองทาง ไปทางไหนเนี่ย อ่ะ ไปทางนี้แล้วกัน ใช่ไหมวะ โอเค ไปทางนี้แล้วกัน เอาละครับนะ ใครอยากผจญภัยนะครับนะ เดี๋ยวไว้ผมว่างๆ ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาผจญภัยนะครับ รอยต่อนะครับ เขตพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ เทือกเขาพนมดงรักนะครับ หลักเขตที่ 16 นะครับ ถึง 18 นะ เสิร์ชหาได้ใน Google นะครับ GPS ดาวเทียมนะ ว่ามันไกลห่างจากหมู่บ้านขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมก็ได้นะ เดินทางสิ้นสุดภารกิจนะ มันอยู่ไม่ได้นะครับ ฝนตกนะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับนะ ตอนนี้อยู่กลางป่าคนเดียว ไป กลับบ้านกัน หอบ และตอนนี้ผมเดินมาถึงพลานใหญ่นะครับ พลานหินตรงนี้ใหญ่มากนะครับ ดู ผมให้ดู ดูครับ ใหญ่มากนะครับ เนื้อที่อยู่ประมาณ 1,000 ไร่นะ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ไร่นะครับ สุดลูกหูลูกตาเลย มองไม่เห็นนะครับ ตอนเช้าๆ จะสวยมากนะครับ หมอกจะลงเต็มเลยนะครับ ดู มันจะยาวไปฝั่งนู้นอีกนะครับ ดู เป็นหินหมดเลยนะครับ ทางนี้ ตอนนี้ก็เป็นการเดินทางผจญภัยนะครับ นะ นานๆ ทีนะครับ กลับมาพักนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เรามาเจอถ้ำอีกแล้ว อันนั้นเป็นหน้าผานะครับ สูงยาวลงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะครับ อีกลูกหนึ่งนะ ดูถ้ำ ถ้ำนี้เป็นที่หลบฝนได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าถ้ำอังกอร์นะครับ นี่ ตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเดินทางให้มันถึงบ้านนะครับ เหนื่อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายด้วยนะครับ บางทีบางครั้งฝนตกด้วยนะครับ บางทีก็นะ นั่นแหละนะครับนะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่าย เอาง่ายๆ นะครับนะ เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนั่งเล่าเรื่องอาถรรพ์ของเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าตอนอยู่กลางป่าผมไม่สามารถเล่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่าให้ฟังนะครับ มีอยู่สองสามเรื่องนะครับ ที่ผมจะเล่า โอเคนะครับนะ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค ขออนุญาตเดินทางก่อน <sighs> เหนื่อย ผมเจอหนอนปาตุงก้านะครับ นี่เขาเรียกว่าหนอนปาตุงก้า นี่ตัวหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าหนอนปาตุงก้านะครับ คันมากนะนี่
ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพี แค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพัง มีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน แค่เท่านั้นก็พอ